ใจเป็นประธานคืออะไรคะ โอ้ถามดีเหมือนกันเนาะ ใจเป็นประธานคืออะไรคะ อันนี้น่าตอบทีเดียว ความเป็นสัตว์ พอเริ่มต้นเป็นจิตนิยามเป็นสัตว์ก็มีใจเป็นประธาน มีจิตเป็นประธาน จิตนิยาม เพราะจิตจะบงการตัวเอง จิตบงการตัวเอง เริ่มตั้งแต่เริ่ม พอเกิดมาปั๊บจิตที่บงการตัวเองนั้นคือตัวสัญญา ท่านเรียกเต็มๆว่าสัญชาตญาณ ญาณนี่แหละคือตัว รู้ของตัวเอง เป็นประธาน ญาณหรือจิต หรือสัญญาเนี่ยเป็นจิตทั้งนั้น มันก็บงการตัวเองเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสงสัยเลย สัตว์ที่เกิดมาทุกวันนี้เนี่ย มันเป็นสัตว์ที่พัฒนาขึ้นมาสัตว์ที่ยังไม่พัฒนาทำอะไรยังไม่เป็นนี่โอ้ยังต้มเต็มต้องไปดูสัตว์ใต้ ทะเล หลายสัตว์มันยังไม่ประสีภาษาทำอะไรไม่เป็นหรอก มันกว่าจะเล็กๆจนกระทั่งมาใหญ่หลายเซลล์มากแล้วก็ต้องโอ้พูดไปแล้วมันอจินไตยอธิบายไม่ไหว นะ สรุปแล้วจิต ตั้งแต่เกิดเป็นสัตว์ เป็นจิตนิยามมันเริ่มต้นเป็นผู้บงการสรีระ ตั้งแต่มันเป็น จิตที่เป็นเริ่มเป็นพลังงานที่จะเป็นพืช ยังไม่ใช่จิต เป็นพลังงานเป็นชีวะขึ้นมาแล้วมันก็บงการละ บงการในตัวมันเอง จนกระทั่งมาพัฒนามาเป็นจิตนิยามมันก็บงการใหญ่เลย เป็นจิตนิยามเป็นสัตว์ที่มันยังไม่ออกจากที่เพราะจะเห็นได้ว่า พืช ไม่ใช่พืชสัตว์หลายๆอย่างใต้ทะเลเนี่ยมันยังไม่ออกจากที่นะ มันติดอยู่กับ ที่มันอยู่นั่นแหละ นะพื้นดินหรือว่าเกาะเกี่ยวอยู่กับอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะอยู่งั้น จนกว่ามันจะพัฒนาขึ้นมาหลุดออกจากที่ได้ก็เป็นอิสระ มันจะควบคุมตัวเองตั้งแต่มันยังไม่ออกจากที่จนกระทั่งมันหลุดออกมาแล้วมันก็จะกำหนดเป็นประธาน ไปตามที่ตัวกิเลสของมันเองเป็นตัวบงการ เราเรียกว่าอวิชชาหรือตัวกิเลสมันยังไม่รู้อิโนอิเนอะไรมันก็ไปตามประสาของมันที่มันมีตัวธาตุรู้ที่มันต้องการ นะ แล้วมันก็จะค่อยๆวิวัฒนาการไป มันอธิบายไม่ไหวและอจินไตย นะสรุปแล้วตัวจิตเป็นประธานเพราะมันเป็นพลังงานตัวที่จะมาควบคุมสัตว์ตั้งแต่เริ่มเกิดมาเป็นเซลล์เดียวหลายเซลล์ต่างๆล้านเซลล์หลายล้านเซลล์มันก็เป็นประธานมาตลอดเพราะคำว่าจิตเป็นประธานนี้ จึงเป็นพลังงานของอัตตาอัตภาพของแต่ละจิตนิยามตั้งแต่สัตว์เซลล์เดียวมา ไม่ใช่พระเจ้าเป็นประธานของจิตนิยามหรือของสัตว์ทุกตัวไม่ใช่ ตัวเราเองเป็นประธานของตัวเราเองจิตนิยาม
ครับผม